อยากพาผู้ชมลงใต้กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นการสร้างความอุ่นใจให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะครับทางท่านแม่ทัพภาคที่สี่ได้เดินสายลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายกินนอนเป็นเพื่อนลูกน้องคุ้มครองชาวบ้านเป็นการสร้างความอุ่นใจครับปลอดภัยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับ พลโทสารติสกุลตนาถนะครับแม่ทัพภาคที่สี่และคณะได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจแก่กำลังพลชุดปฏิบัติงานตามจุดตรวจด่านตรวจจุดบริการประชาชนฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลนะพร้อมลงไปพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยพุทธไทยมุสลิมเนื่องในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั่วพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และ สี่ อำเภอของ songkhla ด้วยก็เน้นย้ำครับนโยบายมาตรการรักษาความปลอดภัยให้เจ้าที่เฝ้าระวังคุมเข้มสร้างความปลอดภัยแก่ประชาชนควบคู่การป้องกันฐานที่ตั้งอย่างเข้มข้น นอกจากนี้ครับแม่ทัพภาคที่สี่ได้กล่าวอวยพรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่แก่กำลังพลเจ้าหน้าที่ประชาชนและได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจครับ
ผมไปเยี่ยมในทุกพื้นที่ผมไปตั้งแต่เมืองจังในเขตเมืองยะลานะครับไปเยี่ยม พี่น้องประชาชนที่ตั้งจุดบริการประชาชนนะครับทุกคนคือผมไปไม่บอกทุกคนตกใจนะครับตกใจว่าผมไปไม่คิด ว่าผมจะเดินทางเข้าไปโดยที่ไม่ได้แจ้งเตือนล่วงหน้าครับก็ไปเห็นความรู้สึกจากดูแววตาของประชาชนดูแววตาของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านกำนันที่ เสียสละ เวลาความสุขต้องมา ปฏิบัติหน้าที่ที่จะต้องดูแลความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้กับประชาชนที่เดินทางสัญจรผ่านไปมานะครับในความในแววตาที่ผมเห็นนั้นเขามีความตั้งใจอย่างมากอย่างสูงผมก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่นะครับที่ผมทั้งไปและไม่ได้ไปผมก็ทราบข่าวอยู่ตลอดเวลาว่า เจ้าหน้าที่ของเรานั้นอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างมาก